สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานข่าวนะครับว่าเรือสอดแนมทันสมัยที่สุดของรัสเซียนั้นถูกโจมตีด้วยโดรนขณะแล่นอยู่ในทะเลดำนะครับหนึ่งในเรือลาดตระเวนสอดแนมทันสมัยที่สุดของกองทัพเรือรัสเซียถูกโจมตีด้วยโดรนทางทะเลถึงสามลำขณะเรือลาดตระเวนทันสมัยที่สุดลำนี้ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังแล่นอยู่ในทะเลดำนะครับ ทางด้านไรบ้าเทเลกราฟซึ่งสื่อเป็นพันธมิตรกับกระทรวงกลาโหมรัสเซียรายงานผ่านแอปแชทเทเลกราฟนะครับบอกว่าเรือลาดตระเวนของกองทัพเรือรัสเซียอีวานเคิร์สนะครับถูกโจมตีด้วยโดรนทางทะเลสามลำขณะกำลังแล่นอยู่บริเวณน่านน้ำสากลห่างจากช่องแคบบอสฟอรัสไปทางเหนือประมาณ สี่สิบ ไมล์ทะเลผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ามีเหตุผลที่จะทำให้เชื่อว่าโดรนเหล่านี้ถูกยิงมาจากเรือพาณิชย์พร้อมทั้งยังระบุด้วยว่าเรือลาดตระเวนรัสเซียได้ตอบโต้การถูกโจมตีครั้งนี้ไปที่เรือได้รับความเสียหายแต่ไม่มีทหารได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตด้านช่องวันเทเลแกรมก็อ้างว่าเรือลาดตระเวนได้ถูกโจมตีจากเรือบรรทุกธัญพืชลำหนึ่งแต่ถูกโต้แย้งโดยแหล่งข่าวของรัสเซียขณะที่ช่องวันเทเลแกรมอ้างว่าเรือลาดตระเวนได้ถูกโจมตีจากเรือบรรทุกธัญพืชในครั้งนี้แต่ว่าได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อยข่าวเรือสอดแนมทันสมัยที่สุดของปูตินถูกโจมตีด้วยโดรนทางทะเลสามลำเกิดขึ้นขณะที่มีคนเห็นควันลอยขึ้นมาจากสะพานไครเมียสะพานยักษ์ที่เชื่อมระหว่างภาคใต้ของรัสเซียกับคาบสมุทรไครเมียอีกครั้งหนึ่งซึ่งสะพานนี้มูลค่าเนี่ยครับ หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าสะพานแห่งนี้จะถูกโจมตีด้วยหรือไม่หลังจากที่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สะพานไครเมียได้ถูกโจมตีด้วยรถบรรทุกระเบิดจนเกิดไฟไหม้และบางส่วนของสะพานนั้นได้พังถล่มลงมาหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเปิดฉากทำสงครามในยูเครนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นฝีมือของบรรดาชาวยูเครนนะครับที่เรียกว่าไม่ต้องการให้รัสเซียนั้นใช้เส้นทางนี้ในการลำเลียงอาวุธเข้าสู่ไครเมียแล้วก็นำไปสู่เคอร์ซอนนะครับในการที่จะเข้าโจมตีพื้นที่ของยูเครนนั่นเองและก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีข่าวกันออกมาว่าเรือสอดแนมของทางด้านรัสเซียนั้นถูกโจมตีด้วยโดรนในพื้นที่ทะเลดำซึ่งพื้นที่ทะเลดำนั้นกลายเป็นพื้นที่ความขัดแย้งนะครับในเวลานี้ก่อนหน้านี้ก็จะเกิดการเผชิญหน้าระหว่างทางด้านรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาอยู่บ่อยครั้งโดยเฉพาะกรณีที่ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยกลับขึ้นสกัดโดรนสอดแนมของสหรัฐอเมริกาจนทำให้โดรนของสหรัฐนั้นตกลงในพื้นที่ทะเลดำนั่นก็กลายเป็นประเด็นร้อนอยู่ช่วงหนึ่งนะครับและก็นี่อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่าเรือลาดตระเวนที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพรัสเซียนั้นถูกโจมตีในพื้นที่ทะเลดำเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ